สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หนุ่มปหกอีสานใต้ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม หนุ่มปหกนะครับ วันนี้จะพามารีวิวการทำงานของเจ้า แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด นะครับ รถของท่าน ผู้ช่วยกำนันนะครับ วันนี้ก็มาลงลุยงานที่ นากุกตรายนะครับ นากุกตราย นะครับ ที่นะครับ <laughs> โอ้ดำเนินงานโดยเกษตรเชษนะครับ เกษตรเชษ วันนี้ครับไถสวยๆเลยครับเจ้า แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด นะครับ วันนี้ อาจจะสั้นๆสักนิดนะครับ เอาจวดจวด จัดหนักจัดเต็มโดยเกษตรเชษนะครับ เจ้า แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ร่องไถสวยๆเลยครับอันนี้ เอายาวไปยาวไป แล้วบโน วันนี้ สิบสองไรครับ นาอยู่กุกตรายพี่น้อง ภาษาไทยจักเขาเอื่นว่าอย่างเนาะ โอ้โอ้ย่างตามบ่ทันแล้วพี่น้อง โอ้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  ย่าง ตำอันขี้ไถเนาะ เกือบสะดุดขาเจ้าของลมแล้วพี่น้องเอ้ย เออเกษตรเฉดเกษตรเฉด จัดหนักจัดเต็มนะครับวันนี้ โอ้ ไถไกลแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างตามบ่ทันแล้ว เด็ดเด็ดอ่ะครับ นี่เอามาวานเขานะครับใส่เขาหอมมะลิ นะครับนะโอ้เห็นบอกพี่น้อง งามงาม ไถงามงามครับ โอ้จบแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ เมื่อยละ ย่างตามบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย